ชมพู่หรือไม่ ตรวจได้เฉพาะไมโตคอนเดรีย DNA คือตรวจได้ว่าเส้นผมเส้นนี้เป็นได้ทั้งของ นางสมพรหลาโพเป็นได้ของ แม่ของน้องด้วยเป็นได้ของน้องด้วยคือ ตรวจได้เฉพาะสาแหรกฝ่ายแม่ฝ่ายมารดาจนไปถึงยาย นอกจากนี้แล้ว ก็ เอาแสงซินโครตรอน มาพิสูจน์ว่าเส้นผมที่พบในรถนั้น มีลักษณะถูกตัดคล้ายกับเส้นผมที่พบข้างศพน้อง ผมก็หักล้างว่า เส้นผม มันเป็นชีววัตถุมันไม่เสถียรเหมือนโลหะวัตถุ แสงซินโครตรอนส่วนใหญ่แล้ว เครื่องมือซินโครตรอนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้พิสูจน์สารพิษในร่างกาย หรือสารใดๆที่ปนเปื้อน ในการ ต้องการพิสูจน์ ประเด็นต่อมา เส้นผมที่พบนั้นน่ะ รถที่ลุงพลใช้อยู่ เป็นรถที่ใช้อยู่เป็นประจำน้องชมพู่ก็เคยขึ้นรถนี้ แล้วลุงพลป้าแตนก็พาไปเที่ยวทั้งสรรพสินค้าหรือไปทำบุญหลายๆที่ แถมรถคันนี้ไม่เคยล้างเลยเป็นเดือนเป็นปี โดยเฉพาะภายในไม่ได้ใช้ เครื่องดูดอากาศ หรือเครื่องดูดฝุ่นมาชำระสะสางใน ภายในรถเลย ครับ ที่สำคัญกว่านั้น ศพของน้อง ตายในท่าทาง ที่ของเหลวไหลลงสู่เบื้องต่ำ เราก็พยายาม ทำให้เห็นว่า ร่างที่อยู่ในลักษณะอาการเช่นนั้นน่ะน้องขาดลมหายใจและสิ้นชีวิต ในสภาพศพที่พบครั้งแรก นอกจากนี้แล้วยังไม่พบการทำร้ายร่างกาย การฟกช้ำดำเขียวที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายของผู้ต้องหาหรือของคนร้าย และการตรวจพบ หลอดทางเดินอาหารรวมทั้งกระเพาะอาหารก็ไม่พบสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมใดๆในกระเพาะอาหาร ที่สำคัญสุด อวัยวะเพศน้องมีเยื่อพรหมจารีอยู่ครบองค์สมบูรณ์ ผมเลยเชื่อว่า น้องจะตายผิดธรรมชาติก็จริง แต่ จำเลยผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกความผมหลอกทนายไหมหลอกทุกคนไหม ก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่พบพิรุธแม้แต่น้อย ว่าลุงพลผม ผลออกมาว่า พบพิรุธในการพูดเท็จ แถมยังเป็นปกติวิสัยเหมือนคนทั่วๆไป ท่านผู้ติดตามคดีนี้ทั้งหลายครับ ผลการพิสูจน์ในทางเครื่องจับเท็จ เป็นปุถุชนคนทั่วไป ย่อมมีจิตใจที่ดีงามเหมือนสามัญชนทุกๆคน คงไม่มีจิตใจชั่วช้าเร็วทรามที่จะอุ้มน้องขึ้นไปให้อดน้ำอดข้าวตายต่อหน้าต่อตา สาเหตุต่อไปที่ผมพยายามหักล้าง ก็คือว่าการชันสูตรพลิกศพนี้ ควรจะมีการชันสูตร